ท่านแรกนะฮะอาจารย์ถนอมศรีกีทวรครับนะฮะ นี่เคยเป็นข้าราชการครูอยู่ที่โรงเรียนพญาไท
ครับ
นะครับใกล้ๆมาบุญครองนะครับ
ดิฉันเกิดที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ แล้วก็มารับราชการครูที่โรงเรียนพญาไท นะคะ แล้วก็ แต่งงานมีครอบครัว แล้วก็สามีอยู่ที่สน.ลุมพินีอาชีพนี้นะคะ
โอ้สน.ลุมพินีตำรวจอาชีพเดียวกับผมอาจารย์
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ครับผมนะฮะ
แล้ว วันหนึ่งดิฉันก็ หน้าเกิดมีปัญหา นะคะ มีปัญหาเนื่องจากว่าไปใช้เครื่องสำอางตัวหนึ่ง
อืม
โอ้ครับ
ก็พยายามที่จะใช้มาทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
ฮะ ครับ ครับ
นะคะ จนกระทั่งไปเที่ยวกับสามีที่จังหวัดกาญจนบุรี
ฮะ
เจ้าของร้านอาหารเขาเห็นหน้าดิฉันเขาสงสาร
ฮะ
เขาก็เลยมาแนะนำเครื่องสำอางตัวหนึ่งชื่อ Lachule ให้
ฮะ
ดิฉันก็ไม่รู้จักว่าไอ้ Lachule นี่มันคืออะไรไม่เคยได้ยินมาก่อน
เพราะมันเพิ่งเริ่มต้นใช่ไหมครับเพิ่ง
เพิ่งเริ่มต้น
เพิ่งเริ่ม
เริ่มต้น
ฮะเริ่มต้นนะมี
ต้น
อืม
ครีมอยู่ขวดเดียว
ครับ
เขาก็พูดสารพัดอย่างเลยอยากจะให้ใช้เพราะว่าเขาใช้แล้วเห็นผล
ฮะ
หายนะคะดิฉันก็เลยคิดว่า ลองดูสักรอบดีกว่าไหนๆ
นี่ขอโทษที่อาจารย์ที่พูดเนี่ยเขาบอกเขาพูดหลายครั้งแล้วก็เป็นเจ้าของร้านอาหารที่อาจารย์ไปทานใช่ไหมแพ
ใช่ค่ะ แพร
เมืองกาญจนบุรีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
โอ้ครับ
แล้วทีนี้เขาบอกว่าไม่เชื่อนะเขาก็ให้หมายเลขโทรศัพท์ท่านประธานมาบอกว่าคุยกับท่านประธานก็ได้ดิฉันคุยเป็นชั่วโมงชั่วโมงแบตหมดเป็นก้อนๆเลยสมัยโบราณ
อ๋อครับ สมัยก่อนใช้แบตตัวใหญ่ตัวใหญ่
ใช่ใช่
มอโตโรล่าตัวใหญ่ๆเลย
แล้วดิฉันก็ถามเขาว่ามีขายที่ไหนเขาบอกว่าที่มาบุญครอง
อ๋อ
แต่
นะลองไปหาดู
ในความรู้สึกของอาจารย์เนี่ยบอกมาบุญครองต้องอยู่ในแบรนด์ในช็อปอยู่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเป็นช็อปครีมอ่า
หรูใหญ่เลยใช่ไหมฮะอาจารย์ฮะ
เคยไปเดินดูมันก็มีเครื่องสำอางหลายยี่ห้อเยอะแยะไปหมดแต่ Lachule ไม่เคยเห็นสักทีหนึ่ง
ครับ
แล้ว
เขาบอกว่า
ครับ
อยู่ที่ร้านพระบอกอะไรนะ
ท่านผู้ชม
ขายครีมอยู่ที่ร้านพระ
วัด
เขาบอกมันอยู่ที่ร้านพระคุณแล้วเขาก็บอกอยู่ตรงนั้นตรงนี้ดิฉัน
อ่าฮะ
ขายในศูนย์พระเครื่องร้านพระเครื่อง
ก็ไปหา
อ๋อก็เหมือนย้อนไปคราวที่แล้วที่
นะอ๋อครับ ใช่
คือ
ท่านบอกไงเริ่มต้นจากการขายพระ
ที่ผม ครับ
ร้านหนึ่งเนี่ยครึ่งหนึ่งเป็นขายทอง
เครื่อง ครับอ่า
ครับ
นะและอีกครึ่งหนึ่งขายพระเครื่อง
อ่า
แล้วก็มี Lachule กระปุกสีเขียวเนี่ยค่ะตั้งอยู่แถวหนึ่ง
แถวหนึ่ง
นะคะแต่ยังหาคนขายไม่เจอเลยว่าอยู่ไหนก็ไม่รู้
<laughs> นั่งส่องพระอยู่
ดิฉันก็ไปถามเขาก็เลยบอกว่า อ๋อตัวนี้เหรอครับลองใช้ดูนะครับได้ผลดีอะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็เลยบอกว่าเพื่อนก็แนะนำมานะคะ เขาบอกว่าถ้าพี่ซื้อกระปุกเดียวเนี่ยผมคิดราคาเต็ม
นี่อาจารย์หมายถึงผมใช่ไหมที่กำลังคุย
ใช่ใช่ใช่
ผมคุ้นๆไงคุ้นๆ
ถ้าพี่ต้องซื้อ3กระปุกอ่ะถึงจะได้ลดดิฉันก็ใจกล้านะคะซื้อทีเดียว3กระปุกเลย
อืม
สมัยก่อนมันก็ปลูกเล็กอาจารย์เนาะมันก็ปลูกเล็กๆอายุ12
มีกระปุกเดียว
กรัม
ครับ
12 กรัมประมาณพันกว่าบาทนะอาจารย์นะ
800ค่ะ
1,800 บาท
800
รุ่น
ยุคแรก
อ๋อ
แรกน่ะ800 บาท
นั่น
ซึ่งตอนนั้นคือมีแค่ครีมอย่างเดียว
ครีมอย่างเดียว
อย่างเดียว
ถูกไหมครับอืม
ฝาเขียวอย่างเดียวเลยครับ
อย่างเดียว
ครับ
800 บาทแล้วเสร็จแล้วดิฉันก็ซื้อกลับมาใช้ปรากฏว่าพอมาถึงบ้าน ลองใช้ดูอุ้ยทำไมมันคันอย่างนี้ล่ะ
อ๋อช่วงแรก
เดี๋ยวทีนี้อาจารย์ขอนิดนึงครับว่า
ครับ
เหมือนที่อาจารย์บอกว่าเอ๊ะไม่รู้จัก
อืม
สองเอ๊ะอยู่ร้านพระ
<laughs> ตกใจ
ใช่ใช่
<laughs> สามแล้วทำไมถึงตัดสินใจกล้าซื้อถึง3 กระปุกในครั้งแรกฮะ
อืม
อยากได้ส่วนลดค่ะ
<laughs> อยากได้ตัวรถ
เห็นไหมลูกค้า
อ่า
โอ้
ต้องการความคุ้มค่า
ฮะ
อ่าใช่ใช่
อืม
ฮะ
ใช่
อืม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 
ซื้อทั้งคือเวลามาซื้อหาที่จอดรถยาก
อ๋
จอดรถเสีย
อ่
อ
ค่าจอดด้วย
า
เสียค่า
เสีย
มาบุญครองฮะตอน
จอดด้วยอ่า
ค่าจอดด้วย
นั้นครับ
อ่าอ่า
เพราะมาก็ซื้อให้คุ้มไปเลย3 กระปุกแล้วได้
นะ
ครับ
อ่า
ส่วนลดด้วย
อ่า
นะพอกลับไปบ้านก็ไปลองใช้
อืม ครับ
แต่คนขายเขาบอกแล้วว่า
ครับ
มันคันหน่อยครับพี่
อ่า
อ่าคนขายคือผมนี่แหละครับ
อ่า
<laughs> ตอนนั้นนะฮะเอออยู่ใกล้ๆเลยอยู่
<laughs> อยู่ใกล้ๆนี่แหละ
เขาบอกว่า
ผมนี่แหละฮะ
<laughs> เออ
มันจะคันหน่อยนะ
ฮะ
อืมอืม
แต่ว่าถ้าพี่ทนได้เนี่ยรับรองหายแน่นอน
ครับ
ฮะ
อดิฉันก็ทราบข้อมูลมาแล้วพอสมควรก็กลับมาลองใช้หมดไปกระปุกแรกปรากฏว่ามันดีจริง
ครับ
ฮะ
ๆมันยังไม่หายนะคะแต่มันจางลง
ฮะ
อืม
จางลงแล้วก็วงฝ้าเริ่มแคบลง
ครับ
ฮะ
พอใช้ครบ3กระปุกก็กลับไปใหม่อีกรอบหนึ่ง
ฮะ
กลับไปใหม่ทีนี้ก็เจอท่านประธานเนี่ยค่ะขายอยู่อีกเหมือนเดิม
ฮะ ครับ
ครับ
ท่านบอกว่าพี่ทำงานอะไรอ่ะ
อืม
บอกดิฉันสอนหนังสือผมกำลังจะหาพรีเซนเตอร์อยู่เนี่ย
อืม <laughs>
ถ้า
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ไปถ่ายรูปกับผมก่อนใช้หลังใช้
ครับ
อ่า
นะคะ
อาจารย์นิดนึงขออนุญาตถามแทนคนดูนะว่าตอนใช้ครั้งแรกมันคันยุบยิบยุบยิบซึ่ง
ครับครับ คันจุบจิบจุบจิบ
ใช่ใช่
โอเคคนขายเขาก็บอกก็แหละ
ใช่
<laughs> ถูกไหมเพราะเป็นธรรมชาติ
อ่ะ อันนี้อย่างนี้ ในยุคแรกฮะท่าน partner ครับ
ครับ
FC ครับนะฮะ
ครับผม
ในสูตรในยุคแรกเนี่ย
ครับ
มันจะมีคันจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับมันพัฒนาไปหมดแล้วมัน
ครับ
อืม
22 ปีแล้วในยุคแรกๆเนี่ยฮะไม่มีสารสกัดไม่มีสารอะไรที่ไปควบคุมนะที่
อ๋อ
คือมันยังไม่ได้การพัฒนาไง
ครับก็คือบริสุทธิ์เพียวเพียว
ที่ออกไป บริสุทธิ์เพียวๆ
อ่า
เลยแต่ก็จะบอกเขาว่า
on the rock อ่ะ on the rock
แต่ได้ผลทันใจ
ครับ
คันแต่ดีไงตอนนั้นอ่ะ
ครับผม
อืม
บอกคันหน่อยนะอาจารย์มันจะปรับสภาพผิวหน้าผิวอะไรต่างๆหน่อยแต่
ครับผม ครับผมครับผม
อ่า
ตอนนั้นเราก็ไม่ได้ลง detail ลึกหรอกเพราะว่าเราก็ใหม่อะมือใหม่
ครับผม
นะขายแต่พระ present แต่พระ
ค่ะใช่ใช่
<laughs> ไม่ได้ present ครีมนะก็เลยบอกอาจารย์บอกผมใช้เองมันคันจุ๊บจุ๊บจิ๊บหน่อยแต่ต้องทนมันหน่อยนะแต่เดี๋ยวมันจะดีขึ้น3 วัน 7 วันมันจะปรับสภาพดีเพราะมันไม่มีสารสเตียรอยด์ควบคุมหรือ
ครับ
ใช่
เจือปน
เนี่ย
ใช่ใช่
นะฮะ
ถึงอยากจะถามว่าทำไมถึงเชื่อคนขายเพราะว่ามัน
เออเพราะอยากหาย
ทำไมถึงเชื่อทำไมถึงเชื่อ
เพราะอยากหายค่ะ
เพราะว่าที่น่าสนใจคือ
อ่าฮะ
22 ปีที่แล้วลาชูเล่เพิ่งเริ่มต้น
ครับ ฮะ
ยังไม่มีใครรู้จัก
ค่ะ
ฮะ
ใช่
เป็นแบรนด์อะไรก็ไม่รู้
โนเนม
แล้ว no name แล้วมาขายในร้านพระแล้วบอกคันอีกแล้วทำไม
เออ
<laughs>
ถึงเชื่ออันนี้คืออยากรู้ว่าทำไมถึงเชื่อ
เออเออใช่
เพราะว่าดิฉันน่ะใช้ผลิตภัณฑ์มาทุกยี่ห้อทุกตัวมันไม่ดีขึ้นเลย
อืม ครับ
ไม่รู้จะเสียไม่มีอะไรจะเสีย
ไม่มีจะเสียอีกแล้วก็คิดว่าช่างมันเถอะเพราะว่าตอนดิฉันพบตอนนั้นน่ะอายุ48
ครับผม
เออ 40
อายุ 48 แล้ว
48 ครับ
ฮะปัจจุบันเนี่ยอายุ70
อืมอืม
ว้าว
เห็นไหม ไม่น่าบอกก่อนเลยนะฮะ
70เออถึงเหรออาจารย์ถึงเหรอ
นะคะ 22 ปีผ่านไปเนี่ย
เอา22 ปีฮะโอ้พอดีเลยนะ
ลาชูเล่ใช้มาทุกวันเลย
โอ้ครับ
นะคะหน้าถึงได้เป็นแบบนี้
โอ้ครับฮะอาจารย์ขอบคุณ
เอ๊ครับผม
นะคะทีนี้พอ
มากครับ
ดิฉันได้ ท่านประธานนี่ก็เลยบอกว่าพี่ไปถ่ายรูปก่อนใช้หลังใช้กับผม ถ้าพี่ หายผมจะให้พี่เป็นพรีเซนเตอร์ตลอดชีวิตเลย
ตลอดชีพแล้วก็จะไม่หายจะคืนเงิน
อืม
ถ้าไม่หายคืนเงิน
อืม
ด้วยนะฮะอาจารย์นะที่บอกกัน
แต่ดิฉันอ่ะคืนเงินไม่สนใจหรอกอยากเป็นพรีเซนเตอร์
<laughs>
นะคะเอาทีนี้ พอถ่ายรูปมาปุ๊บเนี่ยก็เลยเดินลงหนังสือ
อืมอืม
เคยลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะคะ
นะเห็นไหมคนดังเลย
แล้วก็ลงคู่สร้างคู่สมมาหลายปีมากเลย
อ๋อ
นะฮะหลายปีมากครับ
อืมอืม
ทีนี้ระหว่างที่ลงคู่สร้างคู่สมเนี่ยมีหมายเลขโทรศัพท์ดิฉันด้วย
ใช่ลง
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ให้ด้วยฮะ
ปรากฏว่าก็ มีคนโทรมาหาแล้วก็มีที่มาของคำว่าพรีเซนเตอร์หน้าม้า
นี่
อ๋อเริ่มต้นจากตรงนั้น
ว่าเป็นหน้าม้าโทร
ตรงนี้นะคะ
ครับผมอืมอืม
มาครับ
คำแรกที่เขาถามเลยว่าคุณเป็นหน้าม้าหรือเปล่า
อ๋อโทรมาปุ๊บ
ก็ตอนนั้นน่ะก็ไม่มีคิดเขาก็ไม่คิดเชื่อกันบอกว่าฝ้าเนี่ยรักษาไม่
คำแรกเลย
จะหาได้ใช่
หายคือฝังในทุกคนเลยว่าเฮ้ย
มันเป็นไปไม่ได้
ฝ้าครีมมันเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่ใส่สารไฮโดรควิโนนสำรอดสเตียรอยด์เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
ครับ ครับ
ค่ะค่ะ
มันฝ้าจะหายได้ไง
ครับ
ค่ะ
เอาอาจารย์ถนอมศรีมาลงคู่สร้างคู่สมหน้ากลางและหน้าสีหมดเลยและลงเบอร์
ค่ะ
อืม
โทรศัพท์ทุกคน
ครับ
ลงเบอร์ตัวแทนจำหน่ายด้วยนะอาจารย์เนาะ
ใช่
ครับ
ตอนนั้นคนโทรกันเยอะมากและให้เบอร์อาจารย์ด้วย
ใช่ ค่ะตอนนี้ก็มีคนโทรมาหาดิฉันเนี่ยบ่อยมาก
อืม
แล้วก็ถามว่ามันหายจริงหรือเปล่าคุณไม่ใช่หน้าม้านะ
อืม
ถ้าคุณหายจริงดิฉันจะลองใช้ดูดิฉันก็เลยบอกว่ากล้าเอาเกียรติของครูเนี่ยเป็นประกันได้เลยว่า
นั่นฮะ
อืม
ดิฉันใช้จริงหายจริง
อาจารย์
ไม่เคยโกหก
คำนี้อาจารย์เขียนไว้ในหนังสือคู่สร้างคู่สมในยุคเก่าๆเล่มเก่าๆที่มีอยู่นะฮะครับ
ครับผม
ค่ะ
ฮะ
อืม
ว่าเอาเกียรติของครูเป็นประกัน
อ่
ครับ
นะคะว่าดิฉันใช้จริงหายจริงนะคะแล้วก็เคยมี
า
คือหน้าโรงเรียนดิฉันเนี่ยมันเป็นองค์การ
ยา
ค่ะองค์การเภสัช
องค์การยาองค์การเภสัชอยู่
อ่
องค์การเภสัช
รอบโรง
า
ตรงนั้น
เรียนเลยครูหมอแพทย์เต็มหมดเลยอาจารย์เล่าให้ฟัง
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่าครับผม
ตอนนี้
ขำ
ครับผม
วันหนึ่งดิฉันสอนหนังสืออยู่มีเจ้าหน้าที่ขององค์การเภสัชเนี่ย มาหาอย.เนี่ยนะมาหาที่โรงเรียน
มาเป็นรถตู้เลยใช่ไหมอาจารย์
มาเป็นรถตู้เลย
มาหาอาจารย์ใช่ไหม
มาหา
ใช่
อ๋อ
ถามว่าดิฉัน
มาเลย
ทุกท่านจำตรงนี้ด้วยนะจำตรงนี้เลยนะไม่
เนี่ย
อ่า
ถูกตรวจสอบตั้งแต่ต้นเลยนะฮะตั้งแต่
ถูกตรวจ
ค่ะ
22ปี
สอบแล้วฮะ
มาหาเจ้าหน้าที่มา 3 คนผู้หญิงนะคะขออนุญาตท่านผู้อำนวยการแล้วมาพบดิฉัน
ที่แล้ว อืมอืม
แล้วก็มาถามว่าดิฉันน่ะ ใช้เครื่องสำอางตัวนี้จริงหรือเปล่าที่โฆษณาในคู่สร้างคู่สม
อ๋อเพราะลงโฆษณา
ใช่ ลงโฆษณา
คือ
ค่ะ
คู่สร้างคู่สม
ถ้าดังต้องดีจริง
แล้ว before after
ค่ะ
อืมชัดด้วย
แล้วมาดูว่าดิฉันน่ะเป็นครูจริงหรือเปล่า
ใช่
อ๋อ
ตามนั้นไหม
มาตรวจสอบแทนลูกค้าเลย
กะเล่นเราเต็มกราฟเลย กะเล่น Lachule เต็มกราฟเลยองค์การเภสัชด้วยและครูเป็นหน้าม้าแล้วบอกนี่คือที่มาของหน้าม้า
โอ้โหนี่
ใช่
รับจ้าง
น่าสนใจ
ใช่
มาเปล่าใช่เนี่ย
มากนะฮะ
ใช่ใช่
มัน peak and peak อยู่ตรงนี้ฮะ
ใช่
ครับผม
ค่ะ
และอาจารย์ถนอมศรีเนี่ยโทษทีนะนั้นคุยกันเคยคุยผมฟังว่า
ครับ
กำลังสอนหนังสืออยู่แล้วกำลังเขียนจอมันมาถามหน้าห้องเลย
มากันอืม
พามาถึงหน้าห้องเลยคือเขาบุกถึงที่เลย
อาจารย์ฮะ ครับ
ครับไม่ให้เรารู้ตัวด้วย
ให้ ใช่ใช่ไม่มี
ไม่ใช่ตัวเลย
อืม
การที่จะมา ติดต่อมาก่อนว่าจะมาหาหรือไม่อะไร
ครับผม
คือจู่โจมเข้ามาเลย
อ่า
ดิฉันก็ไม่ตกใจอ่ะเพราะอะไรดิฉันใช้จริงหายจริง
อ่า อ่า
นะคะ แล้วเสร็จแล้วพอเขากลับไปดิฉันก็ขอหนังสือเขาไว้ที่เขาสัมภาษณ์เนี่ย
โอ้ครับ
แล้วก็มาให้ท่านประธานดูว่านี่
ครับ อ่า
วันนี้อย.มาหาพี่ที่โรงเรียนนะ
อ่าอาจารย์ประตู
อ่า
อ่า
มาหาถึงที่โรงเรียนเนี่ยมาตรวจสอบอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ทีนี้ท่านประธานก็บอกไม่ต้องกลัวอาจารย์บอกเขาไปเลยตามความเป็นจริงเพราะเรา
อ๋อ
<laughs>
ใช้จริงหายจริงแล้วของเราไม่มีสเตียรอยด์
เราสายแข็งสายแข็งอาจารย์บอกไปเลยให้มาเลย
ครับ
แต่ไอ้พวกที่มาเนี่ยนะพวกอย.พวกเภสัชมาเนี่ยหน้าเละกว่าอาจารย์หนอมตี <laughs> เดี๋ยวเล่าให้ฟังมีทีเด็ดทีเด็ดมีหนักกว่านี้
พีคตรงนั้น
ใช่ใช่
หน้ามัน
ตรงนี้นะคะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยดิฉันก็อยู่กับ Lachule มาตลอด
อ๋อ
จนถึงทุกวันนี้
อืม อืม
อ่า
ค่ะนี่คือที่มาที่ไปของคำว่าพรีเซนเตอร์หน้าม้าใครที่ยังไม่ตัดสินใจนะคะยังคลางแคลงใจอยู่เนี่ย
อ่า
คุณตัดสินใจช้าคุณก็สวยช้า
อ่า
อ๋อ
ตัดสินใจเร็วคุณก็สวยเร็วหายเร็ว
ครับ
นะคะ ลาชูเล่เนี่ยตอบโจทย์ได้ทุกข้อที่คุณมีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้า
อ่า
เราสามคนไม่ใช่พรีเซนเตอร์รับจ้างนะคะ แต่เราคือผู้ใช้จริง ใช้มา 22 ปีแล้วนะคะ